순간 뺏긴데도 다시 찾아 리셋. 두 번 다시 넌 볼 수 없는 날카로운 나를 갈아.
Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JShow ฮะ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Eversoul นะครับผม สวัสดีทุกคนในยามบ่ายด้วยครับ สวัสดีน้องฉลามฮะ คุณต่องครับ เดอะมีน คุณเฟดนะครับเบบี้เป็ดอามิก้า อามิกะนะครับ ชื่อกี้นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยในยามบ่ายนะครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะโคตร ร้อนเลยนะครับ <laughs> มาสายสองนาที <laughs> มาสายสองนาที โดนปรับตังไปสิบบาท วันนี้จะปิยการ นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเอ่อ ไอ ดี หลักนะครับ ไอ ดี หลัก ขอเคลียร์เพื่อนก่อนแล้วกัน ลิงก์ Discord ลิงก์ Discord เอ่อ น่าจะอยู่ด้านล่าง เออ เอาไว้แล้ว เอาไว้แล้ว ลิงก์ Discord นะครับ มีแล้ว สามารถที่จะเข้า มาพูดคุยกันได้ นะครับ ลิงก์ Discord ตีมากสุด โอ้โห ร้อยสามสิบล้านเลยนะ นะครับ ของฉันยังไม่ได้ตีเลย เดี๋ยวก็เข้าไปตีกันแล้วกัน
묻고 묻어도 피어서
เออช่วงเนี้ย อืม ต้องระวัง ต้องระวังป่วยกันด้วยนะ นะครับ เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ heat stroke เออ เรียกว่า heat stroke ระวังกันด้วย ระวังกันด้วย นะครับ ร้อนจัดเลย
옅은 가락에 시르르
แล้วมันจะร้อนขึ้นอย่างนี้ทุกปีเหรอวะเนี่ย <laughs> แต่ละปงแต่ละปีนี่คือแบบมันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆป่ะวะ ร้อนแค่นี้ไม่ไหวนะนี่ วันนี้จากคุณธีรวุฒิ ดีขึ้นแล้ว <laughs> ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นแล้ว เมื่อคืนเนี่ยฉันไลฟ์อีกรอบมึงอะเมื่อคืนเนี่ย รูดแม็กก่อนนั่นจะป่วยอีกไหม <laughs> ไม่แล้ววันนี้ อันแดงหรืออันฟ้า อะไรวะนั่น วันนี้จ้าโดมินิก ว่าโอ้โห หายทั้งคืนเลยเลย <laughs> ยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่เมื่อวานแม่งแบบอาการแม่งแบบโอ้โหแม่งหนักจริงนะครับ อาการแม่งหนักจริง มันร้อนซะจนแบบโอ้โหร้อนแบบสุดๆเลยนะเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้เท้าเหรอเคลียร์เท้าก่อนแล้วกันเอ้ย ได้แดงดาวมา วันนี้จะเลมอนเลส เอาไว้แล้วเอาไว้แล้วใต้คลิป เอาไว้แล้ว ตรง description เรียบร้อย อ๋อรีบลงไลฟ์ใช่ไหมไม่ไหวไม่ไหวเมื่อเมื่อวานนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับ เฮ้ยอย่าลืมไปทำกันนะเนี่ยไอเนี่ยไอ survey อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน ไอดีหลักฉันยังไม่ได้ทำเลยนี่หว่า เมื่อคืนไม่ดูแต่ดาผมไปลงอ่างแทนจาน ลงไลฟ์ไปลงอ่างเลยกลับมาต่อรอบดึก <laughs>
함께 묶여진 연이라
อายุสิบขวบ
찰나라도 믿고팠던 나 꿈에 스친
อะไรวะเนี่ยเออ
쪽 빛들 임
อื ม
노물질 때 붉은 꽃 하나 고개 밀어 애달프게 피었네. 덧없이 피었네. 라라라 라라라
ไทยนาว
고 폈어
อ่ะไทยนาว
라라라 같은 밤을 새네.
โอเคอันนี้ก่อน แบบสอบถาม ห้าร้อยเพชร อย่าลืมไปทำด้วย
도 한 자리에
เพชร
눈물
หอมหอม
남아
เขาเรียก
있네. 죽고 못 놓을 맘 한 송이 애처롭
อะไรวะเนี่ยเอ้ย
꽃이 되어.
เออตกตกลงน่าจะไม่ใช่มั้งน่าจะคนละเบียร์กัน น่าจะคนละเบียร์กัน คนที่บิดน้องฉลามไม่น่าทำกับน้องฉลามได้ แม่ ไม่น่าทำกับน้องฉลามได้ สวัสดีจ้านายท่านนะครับนายท่าน ลิงก์ Discord อยู่ตรง description นะครับสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะฮะ อ้าว อ๋อตกใจ นึกว่าไม่ให้ซะแล้ว นึกว่าฉันจำไม่ได้ซะแล้ว คาร่า ลินจี้
검 멋진 예장이네요.
ไปถึงสิบแปดขีดสามหกแล้วเหนื่อยแท้ๆเลยใช่ไหม <coughs> มิเลียมยังเล่นไม่ได้อ่ะมัน <coughs> มันเป็นระดับม่วงดาวนะนะครับ เป็นระดับม่วงดาว
그
อันนี้คือต้องรอยาวๆเลย
마녀의 도 그 꿈
แปด ห้า
벚꽃은
ถ้าเกิดจะอัพจริงๆก็ต้องอัพตัวนี้ก่อน ให้มันยืนให้ไหวก่อน จะไม่ยอมตามมาลำบากด้วยกันสักทีกำลังค่อยๆไป <laughs> กำลังค่อยๆไปเนี่ยถึงสิบแปดแล้ว แต่ว่ายังยังไม่ได้เริ่มเล่นนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มเล่น วันนี้จำมนเล่ ในดิสเรามีกี่คนแล้ววะ <laughs> ในดิสเรามีกี่คนแล้ววะ ฮาร์ดไทม์จอน เฮ้ย อันนี้ไม่มีเลยเหรอวะ
구원자.
Call of Dragon ไม่เคยได้ยินอ่ะ Call of Dragon รู้จักแต่ไอ้ Call of Duty อ่ะ Call of Dragon คือเกมอะไรวะนั่น โอ้เวเนื้ออยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย อยู่ไหนวะ สุสาน อ๋อ เจอแล้ว เวเนย นายเห็นก่อนฉันอีกแล้วนี่ เพิ่งเคยเจอนะ อยู่ตรงสุสานเนี่ย ไม่เคยมาเก็บไว้แถวนี้ <laughs> อ๋อหาเหมือนกันเลยอะ เวไม่อยู่นี้ได้ไง
고마워.
แล้วก็ part-time job
다녀왔네. 이제 걱정 없겠지? 퇴근 짱!
อากาศร้อนร้อน เออ
세상의 아름다움을 흩뿌려 볼까?
อยากอาบน้ำสักวันละ <laughs> วันละสี่สาห้ารอบ หายแก <laughs> หายอีกแล้ว ต่ำๆสามรอบใช่ไหมเออแม่งร้อนจัด แล้วฉันเจออากาศร้อนๆนะไม่ได้เลยนะนี่อากาศร้อนๆอ่ะ เจอละ เจออากาศร้อนๆไปนี่ฉันเสร็จเลย <laughs> วีนี่หัวจะปวด <laughs> อันนี้ต้องฆ่า monster อันนี้หาไม่ยากหรอก หาไม่ยาก แหมแล้วเรายังไม่ฆ่าไอ้พวกนี้ไง ที่ ที่นางฮงหลัน เฮ้ย เชื่อไหม เดี๋ยวนี้ตอนกลางวันน่ะต้องกินพาราทุกวันแล้วนะฉันน่ะโอ้โหนะครับ
후
ยังกระโรคประจำตัว <laughs> ยังกระโรคประจำตัวต้องกินพาราทุกวัน อืม ไม่งั้นไม่ไหว สองหมื่นเหรอสองหมื่นแต้ม เอ่อ ให้ของขวัญใครดีวันนี้ ข้างหลังเกียรติคอมโบจิโอบวกโตมิโร่ชะมัดนะครับถึกเกินนะ ซัมเมอร์วอลแพ็กก็เด้งไม่พักเลยฉันก็ต้องทักหาพี่จอนไม่หยุดเช่นกันโอ้โหเท่าไหร่เติมเท่าไหร่ครับเนี่ย เวเนย อากิแล้วกัน อืมกินพาราเอ้ยแต่กินวันละเม็ดเท่านั้นเอง กินตอนช่วงแบบเน็ตกลางวันอย่างเงี้ยต้องกินเลย เดี๋ยวมันกำเริบ พาราที่กินจากต้นเลย <laughs> ไม่ใช่น้ำมันยางพารา เมื่อเช้าทะเลาะกับสิบแปดขีดสี่ห้าไปชั่วโมงหนึ่ง ในดิสในไลน์เติมน้อยเติมแต่แพ็คแบบราคาถูกสุดๆอ๋อผักแพ็คแบบราคาถูกสุด รวมๆแล้วยังไม่ถึงหมื่นใช่ไหมอ่า เวยเนี่ยไม่รู้จะพาใครไปเที่ยวดิวะเนี่ย ชิบหาย
음, 어?
คงหลัดแล้วกัน
부
อืมวันละเม็ดก็เยอะ วันที่หกเมษายนอัปเดตใหญ่ครับอัปเดตใหญ่
음, 어,
กิจกรรมกิจกรรมใหม่แล้วก็ตู้ใหม่ด้วย วันที่หกอ่ะ ค่อนข้างน่าสนใจ
어? 어.
หกถึงเจ็ด แชทคุยทันไหมเนี่ย
나란 히 걸을까요? 음, 화,
หงหลัก เปิดแอร์แล้วรู้สึกเหมือนจะเหมือนแบบ ไม่ค่อยเย็นเลยนะเว้ย อะไรวะเนี่ย
หอ
เยี่ยมเลย ไฮแกนก็มาอีก
หอ
โอ้เจ้ากระต่าย จะมีห้องอวดกาชา อืม จะมีห้องอวดกาชาแล้ว อันนี้ส่งรูปกาชามากันบานนะฉันว่านะ ไหนส่งรูปกาชามาเพียบ ผมเลิกแล้วเกมนี้ไปลองอิกดาซิล อ๋อ เอ้าโธ่ ตายแล้วคุณมาวลิกเลิกแล้ว จะหาคนแบกไงอ่ะ อิกดาซิลเสียงมันคือระบบเกมคือมันดีนะ นะครับ แต่ว่า เสียงอะ ไม่ผ่านอะเสียงไม่ผ่าน มีห้องนัดกันลงอ่างไหมน่าจะไม่มีนะ รีตัวให้เพื่อนๆยืม โอ้โห อ๋อลิซิลอสก็ว่าจะไม่กดอ่ะ เสียงอะไรเสียงคัก <laughs> เสียงเสียงมันแบบ โอ้มันมัน ไอตอนสู้กันมันไม่มีเสียงเลยมั้งไอตอนสู้กันอะ วันนี้จะยูสุเกะเหมือนอีกจะแก้เรื่องเซิร์ฟแล้วนะจากอ๋อเออมันมันควรจะแก้ต้องมันควรจะเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้ว มันควรจะเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้ว วันที่สองถึงด่านห้ามีห้องอวดเด็กอ่างไหม <laughs> ไม่มี <laughs> โอ้ย ทุกวันนี้แม่งไลฟ์ ไลฟ์ตอนวันต้องใส่จะไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยดูท่าทางละอือหือ แม่งเอ้ย อาการแม่งจะกำเริบอีกแล้ว แม่งจะกำเริบอีกแล้ว ชิบหายละ ร้อนจริงๆ เออ เออต้องย้ายไปตอนกลางคืนแล้ววันเนี้ย โอ้ย ไหวไหวไหว โอ้ เป็นมาสองวันแล้วอาการเนี้ยเป็นมาสองวันแล้วเมื่อวานอ่ะเมื่อวานอ่ะเมื่อวานอ่ะหนัก เออ วันนี้แม่งแบบเออแม่งเหมือนอาการกำเริบอีกอะ ตี Boss กิลยากมากที่จะห้ามใจไม่กดออ skip ใช่ไหม ปวดหัวตึ๊บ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 มาอีกแล้วอาการนี้ อยู่ในห้องแอร์เหงื่อท่วมเลยไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะ ร่างกายแม่ง heat stroke เหรอ เออแม่งกลัวเหมือนกันนะเนี่ยบางทีแม่งกลัวเหมือนกัน นี่อยู่ในห้องแอร์แล้วนะยังเหงื่อท่วมเลยคิดดูเนี่ย แย่เลยร่างกายไป ผมว่าจะไม่ได้มาดูพี่นะครับตอนกลางวันต้องไปช่วยงานอ๋อความดันว่ายังไม่ได้เช็คเลยอ่ะผมยังไม่ได้เช็คเลย เป็นอะไรเปล่าไม่รู้เนี่ย แต่เมื่อวานเนี่ยโคตรหนักเลยเมื่อวานเนี่ยนี่วันนี้แม่งเริ่มมาอีกแล้วเริ่มมาอีกแล้วอาการนี้ อ๋อผมเคยเป็นใช่ไหม heat stroke มันจะอาการเป็นยังไงอ่ะบอกฉันหน่อยดิ โอ้โห ปวดหัวตึ๊บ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 เลยวะ เปิดแอร์เยอะกินน้ำผมเนี่ยซื้อน้ำมาด้วยนะ ยังรู้สึกมันแบบโอ้มันช่วยไม่ได้เลยว่ะจริงๆ ไมเกรนอืมไม่ไม่มันปวดหัวข้างเดียวอ่ะมันชอบปวดหัวข้างเดียวอ่ะ อ๋อเออมันมันจะอย่างเงี้ยร้อนๆมันจะวูบจะวูบ โอ้โหขอโปรโมทก่อนแล้วกันวะ ขอโปรโมทก่อนแล้วกัน สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกม Eversoul ในราคาถูกอยู่นะฮะก็ขอแนะนำร้านจอน ชาวไร่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดีและร้านนี้เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะฮะ ราคาแต่ละแพ็คสามารถดูได้จากตารางที่แพ็คตรงหน้าจอนี้ได้เลยนะครับและนอกจากเกม Eversoul แล้วยังรับเติมเกม Ragnarok Origin อีกด้วยนะครับแล้วก็เออ Summoner War Chronicle นะครับรับเติมด้วยนะร้านนี้นะครับลิงก์ร้านอยู่ตรงด้านบนห้องแชทนะครับสามารถที่จะ สามารถที่จะติดต่อไปที่ร้านเพื่อเติมเกมได้เลยนะครับผม อืมไม่รู้ว่าจะยังไงเนี่ยตอนวันโอ้โหเนี่ย อาการแม่งมาอีกแล้ว โอ้ยน่าเบื่อ จะไลฟ์ไลฟ์ไม่ได้เลยเว้ยเป็นอะไรวะเนี่ย สองวันแล้วนะ อืม เดี๋ยวตีมอนอันนี้ก่อนตีมอนบ้านนี้ก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้ย ห้องผมริมสุดเลยรับแดดเต็มๆอ๋อ ถ้าทางตอนกลางวันแม่งจะไม่ไหวจริงๆอ่ะ ตึ๊ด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  โอ้ ตอนเช้าเช้ากับตอนกลางคืนเดี๋ยวเราน่าจะเป็นประมาณนั้นละมั้ง ดูก่อนโอ้โห ปวดหัวตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อืมเมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนแลดูสบายเมื่อคืนอ่ะ แต่ต้องลงเร็วอีกแล้ววันนี้ ไม่ไหวอีกแล้ว โอ้โห ทำไมต้องมาเป็นช่วงนี้ดิวันเนี้ยมาเป็นช่วง ที่แบบก่อนจะขึ้นไลฟ์อ่ะโอ้โหแล้วตอนเวลานั่งไลฟ์นะโคตรปวดหัวเลยอ่ะโอ้โห
깊게 빠진 heart 알림 없는 이별
อืม
게 부질
ก่อน
없는 듯해. I don't want no drama. 내
โอ้ไม่แน่เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนกลางคืนอ่ะกลางวันผมไม่ไหวจริงๆว่ะ ปวดหัวอีกแล้วตึ๊บตึ๊บเลย ฝากไว้ด้วยแล้วกันจอห์นชาวไร่นะครับแล้วเดี๋ยว โอ้ยเวรเนี่ย <laughs> โอ้ยกลางคืนไอเราก็อยากจะพักผ่อนนะจริงๆแล้วนะ อืมปวดปวดมากเลยปวดมากเลยเนี่ยปวดมากเลยจริงๆปวดมากเลย ถ้าทางจะเป็นตอนกลางคืนนะนะนะครับถ้าเกิดไหวเดี๋ยวตอนกลางคืนเจอกันใหม่ นะครับ อืมต้องพักตอนวันแทนแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้ย มาถึงก็เรียบร้อยแล้วฉัน เนี่ยเป็นมาสองวันแล้ว เมื่อวานก็เป็นเนี่ยวันนี้ไม่เริ่มเริ่มกำเริบอีกแล้วอาการเดิมเลยอาการเหมือนเมื่อวานเด๊ะๆเลย เอาล่ะก็สำหรับกลางวัน พอแค่นี้ก่อนไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆสองวันแล้วเนี่ย นะครับ ขออภัยด้วยเป็นอีกวันหนึ่งที่ขออภัยด้วย เจอกันใหม่น่าจะตอนกลางคืนมั้งถ้าเกิดไหวนะนะครับเดี๋ยวต้องไปตรวจร่างกายสักทีแล้วแม่งไม่ไหวแล้วนะครับ สำหรับไลฟ์นี้เอาไว้ที่ก่อนแล้วกัน นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะไม่ไหวจริงๆนะครับพยายามฝืนตัวเองแล้วแหละนะครับ โอ้ย วะพักก่อน